สาวแชร์เป็นอุทาหรณ์หลังตนป่วยเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะไวเกินเพราะชอบยืนปัสสาวะตอนอาบน้ำตั้งแต่เด็กๆยืนปัสสาวะในผู้หญิงไม่ดีต่อสุขภาพค่ะหลังจากมีผู้หญิงรายหนึ่งได้ออกมาพูดแชร์ประสบการณ์พร้อมยกเคสเตือนเรื่องราวที่เกี่ยวกับตัวเองอย่างการยืนฉี่ในผู้หญิงโดยมีผลร้ายต่อระบบทั้งหมดสุขภาพช่วงล่างจะพังเอาโดยระบุว่าหยุดยืนฉี่ตอนอาบน้ำก่อนจะสายเกินไปเธอได้ออกมาแชร์ประสบการณ์การเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะไวเกินโดยโรคนี้เกิดจากสาเหตุหลักๆเลยก็คือเป็นคนชอบยืนฉี่ตอนอาบน้ำซึ่งก็เชื่อว่าใครหลายๆคนก็ชอบยืนฉี่ตอนอาบน้ำเช่นกันซึ่งเธอยอมรับว่ามีพฤติกรรมแบบนี้มาตั้งแต่จำความได้ตั้งแต่เด็กจนโตคือทำมาตลอดและด้วยความไม่รู้ทำไปทำมาเป็นโรคเลยค่ะหมอได้วินิจฉัยว่าเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะไวเกินโดยโรคนี้ก็มีปัญหาหลักๆคือปัสสาวะบ่อยปัสสาวะทุก สองถึงสาม ชั่วโมงหรือแม้แต่เพิ่งปัสสาวะไปแต่ก็ยังปวดปัสสาวะอีกและก็ทำให้กระทบต่อชีวิตประจำวันและนี่เป็นสาเหตุหลักๆเลยค่ะของโรคกระเพาะปัสสาวะไวเกินและยังจะมีสารในสมองสั่งเช่นได้ยินเสียงน้ำก็ปวดปัสสาวะฝนตกก็ปวดปัสสาวะซึ่งจากเคสของเธอได้เล่าว่าทุกตีสามตีสี่ต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะตลอดซึ่งเป็นสภาวะที่ต้องปัสสาวะตลอดเวลาขนาดหลับอยู่ก็ต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำค่ะเป็นแบบนี้มานานกว่าสองปีจึงต้องตัดสินใจไปพบแพทย์หมอยังบอกว่ามาช้าเกินไปจริงๆควรมาให้เร็วกว่านี้และโชคดีที่ยังรักษาทันค่ะสุดท้ายเธอก็ได้เตือนว่าสาวๆคนไหนที่ชอบยืนปัสสาวะตอนอาบน้ำนั่นแปลว่าคุณกำลังเอาตัวเองเข้าไปสู่การป่วยโรคกระเพาะปัสสาวะไวเกินและโรคนี้เป็นโรคที่ทรมานมากฉะนั้นเช็คตัวเองให้ดีแล้วห้ามยืนฉี่เด็ดขาดเพราะผู้หญิงไม่ได้ถูกสร้างมาให้ยืนฉี่เหมือนผู้ชายเพราะเรามีอุ้งเชิงกรานสำหรับนั่งปัสสาวะเท่านั้นค่ะย้ำอีกครั้งนะคะว่าโรคนี้ไม่ได้เป็นแค่ในผู้สูงอายุเพราะอายุเท่าไหร่ก็เป็นได้อยู่ที่พฤติกรรมของเราเองค่ะการแพทย์จีนสมัยใหม่เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะในรูปแบบสารสกัดเข้มข้นเน้นปรับสมดุลของร่างกายเพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดีแบบองค์รวมการแพทย์จีนสมัยใหม่และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า